บ่าวคอมเซียนอีสานสวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนครับสืบเนื่องจากบ่าวคอมมาเก็บไปรอบหนึ่งนะครับ มาเบิ่งรอบสองครับผม นี่ครับ ครับตอนนี้กะสืบเนื่องมาจากที่วังเว้นนะครับบ่าวคอมได้เห็ดปวกตาบนะพี่น้อง บ่าวคอมก็เลยพาพี่น้องมา เลาะในตีนโพ้นตีนผาเบิ่งเนาะครับพี่น้อง เบิ่งครับสิ่งที่บ่าวคอมพ้อ เนาะ ปกติเพิ่นสิออกหลายดอกเด้พี่น้อง นี่ มันมีจูมบ่ พวดพี่น้องครับ เบิ่งเคืองอยู่ครับ เบิ่งห้าดึงออกบ่เอ้ย ไม่หมกกือ แล้วเอามีดกันนะครับผม ครับบ่าวคอมกะถือมือนี้บ่าวคอมถือมีด ตะขอมานำนะครับผม นี่ เห็ดปวกตาบครับดอกใหญ่ๆเลยครับ ครับนี่จูมเพิ่นดอกหนึงครับ นี่ เบิ่งนะครับดอกนี้พยายามที่สิดุดดินขึ้นมานะครับ ป๊าดพี่น้อง เบิ่งครับดอกกับขาเป็นคนละทางนะครับ น่าจะเอาไปได้เนาะครับให้เป็นเสือต่อไปนะครับผม นี่ที่เป็นหมองเก่าเพิ่นครับ ครับแต่ไปแต่มากก็ได้เห็ดปวกหมองละดอกนะครับผมเป็น เป็นสัญญาณที่ดีนะครับนี่ ได้มาสี่ห้าดอกแล้วล่ะครับ เห็ดปวกดอกเดียวอีกแล้วครับนี่ ดอกก็งามอยู่ครับ ครับเห็ดปวกดอกเดียวอีกแล้วครับผม นี่ เห็ดปวกดอกเดียวอีกแล้วครับนี่ เมื่อวานบอกเขามาเก็บไปสองดอกนะครับ ครับเห็ดปวกอันมองละดอกนะครับผม สองดอกนี่ครับนี่ ครับ ครับนี่อีกดอกหนึ่งครับผม เก็บไปเหลือก็จนสิพ่อแกงนะครับพี่น้องนี่โอ้ดอกบักหมวยเพิ่นกำลังขึ้นก็มีครับ หักจ้อย หักจ้อยครับผมดอกน้อยๆหนึ่ง สองดอกครับปวกยังนี่ปวกเบื่อครับพี่น้อง มาปวกดีนะครับผมนี่ปวกดีสองดอก นี่ครับปวกดอกเดียวอีกดอกหนึ่งครับ คือมีสองจูมเนาะพี่น้องนี่ เห็นไหมครับ หนึ่งจูม สองจูม ปลาที่เขาไข่ใหญ่ครับผม พูน ไปปิ่งปนนะครับปิ่งปนใส่เห็ดปวกพอดี เบิ่งดอกไม้พวกกำลังขึ้นพี่น้องขาวๆอยู่ครับ อีกดอกหนึงครับ ให้เขาไข่นะครับกำลังออก นี่กี่เดือนครับ นี่ ให้เขาไข่อีกแล้วครับ นี่ ขอให้อีเหลืองคือเก่าครับนี่ อีกดอกหนึงครับ กำลังจะหักเลยครับ พี่น้องครับโพ่นนี่เพิ่นกำลังสิออกไหมบ่หันบ่ความเก็บไปแล้วดอกหนึงครับ บ่ความว่าแต่เฮ็ดพี่เบื่อบ่ความก็เลยเก็บนะครับ เห็นบ่ครับ นี่ กำลังสิออกนะครับ ครับนี่ก็เป็นดอกหนึ่งที่บ่าวความเก็บก่อนหน้านี้นะครับนี่ เป็นสองดอกนะครับผม เบิ่งดอกเห็ดปวกเฮาครับพี่น้อง นี่ เห็ดปวกตาบเลยครับนี่ แต่บ่ใหญ่นะครับผม ป้าดพี่น้องครับจานดาวเทียมบัดนี้ เปิงเคืองอยู่ พูนครับดอกใหญ่เลยครับผม คือบ่มีหมูเนาะ นะครับขออนุญาตหาหมูเพิ่นก่อนนะครับเจอทายาทเพิ่นแล้วครับดอกหนึ่งครับ นี่ครับ คือมีดอกเดียวเนาะมัน เฮีย นี่ครับมีดอกงามๆครับ เบิ่งครับนี่ในหูใหม่นี่ มันสั่นๆอยู่เห็นได้เนาะใบเสียวได้ นั่นแล้วทางนี้ได้อยู่ครับ นี่ครับนี่เขาถมใบเนาะ อาทำให้ปลูกไก่หน่อย มีแต่ดอกใหญ่ๆครับผม พี่น้องครับ เต็มป่าเลยครับมีแต่ดอกใหญ่ๆ ว่าไม่ให้ปกจิกครับคุณ เบิ่งขาเบิ่งดอกพุ่นนี่ครับ เห็ดปวกดอกเดียวครับ นี่ ตอนนี้บ่าวคอมก็ได้มาฮอดเรือนแล้วครับผมนี่เห็ดของบ่าวคอมนะครับ ได้ อันนี้ปวกไก่น้อยนะครับผม ดอกเกือบซ้ำเห็ดปวกจิกนะครับ อันนี้ก็เห็ดปวกตาบนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นเห็ดปวกดอกเดียวนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นเห็ดอีเหลืองครับผม อันนี้จะเป็นเห็ดขมลิ้นหมาครับ หรือว่าเห็ดยูคาเนาะ อันนี้จะเป็นเห็ดไข่ผสมกับเห็ดขี้กระเดือนนะครับผม โดยรวมของบ่าวคอมมื้อนี้ครับ ก็ได้หลายเติบพี่น้องก็ได้เต็มกระตาอยู่ครับ ครับจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวคอมนำเด้อครับผม จังได๋ก็จังพ้อกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้บ่าวคอมขอปิดคลิปเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ